ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ ประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชน ลงท้ายด้วยเลข แปด และเลข เก้า เดินทางไปที่ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทยสาขาลาดยาว เพื่อตรวจเช็คยอดเงินดิจิทัลวอลเล็ตวันสุดท้ายกันตั้งแต่เช้ามืด พร้อมเตรียมเบิกถอนเงินนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยต่างบอกว่าดีใจที่ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท สามารถช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดี ซึ่งชาวบ้านที่มารับเงินต่างบอกว่าหลังตรวจสอบรายชื่อ และทราบว่าตนเองมีเงินโอนเข้ามาในบัญชี วันนี้จึงรีบมาเบิกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เพื่อนำส่วนหนึ่งไปแบ่งชำระหนี้ และส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้สำหรับนำมาใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่รัฐบาลให้มานั้นถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เงินจำนวนมาก แต่ก็ถือว่าช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี